5 เรื่องต้องรู้ก่อนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นอนนอกบ้าน ก็สำหรับนอนนอกบ้าน EP นี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆถึง 5 เรื่อง ที่ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะได้รู้ก่อนที่จะออกไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงูกัน ก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอการไปเที่ยวลำคลองงูของผม ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ผมลงไว้ให้แล้วมีทั้งหมด 2 ตอนนะครับ โดยที่จะแยกเป็นถ้ำเสาหิน 1 ตอน แล้วก็ถ้ำนกนางแอ่น 1 ตอนนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนอนนอกบ้าน ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนอนนอกบ้านเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีคอมเมนต์อะไรอยากจะติหรืออยากจะชมหรืออยากจะพูดคุยกันก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับเอาละครับถ้าเกิดว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหมดแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับว่า 5 เรื่องที่ควรจะต้องรู้ก่อนไปเที่ยวลำคลองงูของผมเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เรื่องที่ 1 มาเที่ยวลำคลองงูห้ามจับ GPS มาที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติลำคลองงูเด็ดขาด ใช่แล้วครับเพื่อนๆอุทยานแห่งชาติลำคลองงูเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่มากๆนะครับแต่ว่าไอ้จุดที่เราจะมาท่องเที่ยวกันเนี่ยมันเป็นแค่จุดหนึ่งที่อยู่ภายใต้อุทยานแห่งชาติลำคลองงูเท่านั้นแล้วก็ตรงจุดนี้มันไม่ใช่บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครจับ GPS มาที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติลำคลองงูเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าหลงกันไปหลายคนแน่ๆแล้วนะครับเพราะว่าไอ้จุดที่เราจะมาท่องเที่ยวที่ถ้ำนกนางแอ่นถ้ำเสาหินแล้วก็กางเต็นท์นอนกันเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เรียกว่าหน่วยพิทักษ์เขาพระอินทร์ครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเดินทางมาที่ลำคลองงูเนี่ยเราจะต้องจับ GPS มาที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาพระอินทร์ครับ เรื่องที่ 2 การท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงูมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน ก็สำหรับเรื่องของรูปแบบการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงูทั้ง 3 รูปแบบเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เพื่อนๆควรจะต้องรู้เป็นอันดับแรกๆเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าทันทีที่เพื่อนๆโชคดีโทรติดที่อุทยานแล้วเนี่ยคำถามแรกที่เจ้าหน้าที่เขาจะถามเพื่อนๆเขาก็จะถามว่าเพื่อนๆต้องการที่จะท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงูในรูปแบบไหนนะทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เคยรู้มาก่อนว่าทั้ง3รูปแบบของลำคลองงูเนี่ยแตกต่างกันยังไงเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะเลือกรูปแบบการท่องเที่ยวที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองสักเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูข้อแตกต่างของการท่องเที่ยวทั้ง 3 รูปแบบนี้กันดีกว่าว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็เหมาะสมกับใครอะไรยังไงบ้าง ก็สำหรับการท่องเที่ยวในรูปแบบที่1เนี่ยก็จะเป็นการเอาถ้ำเสาหินวางไว้ในวันแรก แล้วก็จะเอาถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยวางไว้ในวันที่ 2 ทีเนี้ยในการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงูเนี่ยครับมันจะต้องใช้เวลาในการท่องเที่ยวเนี่ยทั้งรูปแบบที่ 1 แล้วก็รูปแบบที่2เนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือเราจะใช้เวลาท่องเที่ยวทั้งหมด 3 คืน 2 วันด้วยกันนะครับก็จะแบ่งเป็นคืนแรกสำหรับการเดินทางที่เราจะต้องเดินทางออกมาจากกรุงเทพหรือออกมาจากบ้านของเพื่อนๆเองนะเพื่อมุ่งหน้ามาที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูแล้วก็เราก็จะมาถึงสักประมาณตี 2ตี 3หรือใครจะมาเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับทีนี้พอคืนแรกเรามาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะทำการกางเต็นท์พักผ่อนกันตั้งแต่คืนแรกเลยแล้วก็พอเช้า6โมง7โมงเราถึงจะตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวไปท่องเที่ยวในวันแรกกันนะครับทีนี้พอเป็นรูปแบบที่1เนี่ยในวันแรกเราก็จะไปเที่ยวที่ถ้ำเสาหินกันก่อนโดยการท่องเที่ยวถ้ำเสาหินเนี่ยครับมันก็จะใช้ระยะเวลาการท่องเที่ยวค่อนข้างจะใช้เวลาเต็มวันเลยนะก็คือจะเริ่มตั้งแต่8โมงถึง9โมงเช้าจะมาเสร็จเอาเนี่ยประมาณเวลาโดยเฉลี่ยของคนทั่วไปที่กลับมาถึงแคมป์นะครับก็จะประมาณ5โมงถึง6โมงเย็นหรือถ้าเกิดว่าใครแข็งแรงหน่อยเดินเร็วหน่อยอาจจะถึงแคมป์เร็วกว่านั้นเป็น4โมงถึง5โมงเย็นก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บเดินได้ช้าลงอาจจะกลับมาถึงแคมป์เนี่ยช้ากว่า6โมงเย็นอาจจะเป็นทุ่มหนึ่งหรือทุ่มกว่าก็ได้นะครับซึ่งเจ้าตัวถ้ำเสาหินเนี่ยรูปแบบการท่องเที่ยวของมันนะครับค่อนข้างที่จะเดินหนักเดินเหนื่อยมีทั้งการปีนหินไต่โขดหินมุดถ้ำกระโดดน้ำในถ้ำว่ายน้ำในถ้ำเพื่อที่จะเข้าไปถึงตัวเสาหินปูนที่ตั้งอยู่กลางถ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการท่องเที่ยวถ้ำเสาหินเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาทั้งวันเลยทีนี้พอเรากลับมาถึงแคมป์แล้วเราก็จัดแจงเก็บสัมภาระกินข้าวพักผ่อนเป็นคืนที่2ทีนี้พอเราตื่นมาในวันที่2เนี่ยเราก็จะออกไปท่องเที่ยวที่ถ้ำนกนางแอ่นกัน ไอ้เจ้าตัวถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยการเดินเนี่ยมันก็จะเดินไม่หนักหน่วงเท่ากับถ้ำเสาหินเท่าไหร่นะครับก็จะเดินชิลๆสบายๆไปเรื่อยๆ สบายๆของคนอื่นนะครับแต่กับผมก็เหนื่อยอยู่ดี ทางเดินก็คือ เดินขึ้นตลอด ไม่มีหยุดเลยเหมือนกัน ก็จะมีหยุดพักเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ เรากำลังไต่ เลาะหน้าผา ขึ้นไป ไหนใครบอกว่า วันนี้ชิวๆก็เดินชิวๆไปเรื่อยๆมีขึ้นบ้างลงบ้างไปจนถึงตัวจุดกระโดดน้ำแล้วก็จะกระโดดน้ำเล่นน้ำกันชิวๆโดยที่ถ้ำนกนางแอ่นเนี้ยมันก็จะใช้เวลาท่องเที่ยวเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นประมาณสักเที่ยงไม่เกินบ่ายโมงเนี่ยครับเราก็จะออกจากถ้ำนกนางแอ่นเดินทางกลับแคมป์กันแล้วทีนี้เราก็จะมาถึงแคมป์กันประมาณสัก บ่าย2โมงบ่ายโมงอย่างเร็วบ่าย2โมงกลางๆหรือบ่าย3โมงอย่างช้าทีนี้พอเรามาถึงแคมป์กันแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บเต็นท์อาบน้ำอาบท่าเก็บข้าวของขึ้นรถแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันทีนี้พอรูปแบบที่1เนี่ยกิจกรรมมันจบตั้งแต่ช่วงบ่าย3บ่าย4เราสามารถเริ่มออกเดินทางได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นผลดีที่ทำให้คนที่ในวันรุ่งขึ้นต้องไปทำงานต่อเนี่ยครับเราสามารถกลับถึงกรุงเทพได้เนี่ยประมาณสัก4ทุ่มไม่เกิน5ทุ่มอย่างตัวผมเองเนี่ย ผมกลับถึงกรุงเทพเนี่ยไม่ถึง4ทุ่มดีนะครับถึงบ้านเลยก็ทำให้วันต่อไปเนี่ยที่ผมจะต้องไปทำงานเนี่ยผมมีเวลานอนพักผ่อนได้อีกหลายชั่วโมงเลยก็ทำให้ในวันทำงานของผมในวันรุ่งขึ้นเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยมากจนเกินไปนะครับไม่ต้องไปนั่งตาโหลอยู่ที่ออฟฟิศนะ ทีนี้ลองมาดูรูปแบบที่2ถ้ำนกนางแอ่นถ้ำเสาหินก็คือการท่องเที่ยวลำคลองงูในรูปแบบที่2เนี่ยครับเราก็จะวางเอาเจ้าตัวถ้ำนกนางแอ่นไว้ในวันแรกแล้วก็จะเอาถ้ำเสาหินวางไว้ในวันที่2ทีนี้ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงก็คือรูปแบบการท่องเที่ยวของตัวถ้ำนกนางแอ่นและถ้ำเสาหินเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยเพียงแค่มันจะมาสลับวันกันเท่านั้นเองครับเพียงแต่ว่าจุดสำคัญเนี่ยมันก็คืออยู่ที่การสลับวันกันเนี่ยแหละครับเพราะว่าในรูปแบบที่1เนี่ยการที่เราเอาถ้ำนกนางแอ่นไว้ในวันที่2มันทำให้เราเที่ยวเสร็จตั้งแต่บ่าย2บ่าย3 4โมงได้ออกจากกาญจนบุรีกับกรุงเทพแล้วแต่พอเป็นรูปแบบที่2เนี่ยมันเอาถ้ำเสาหินมาไว้ในวันที่2อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าถ้ำเสาหินเนี่ยค่อนข้างจะเดินหนักเดินเหนื่อยแล้วก็ใช้เวลาเต็มวันก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเที่ยวที่ถ้ำเสาหินแล้วเนี่ยกลับมาถึงแคมป์ประมาณสัก6โมงเย็นหรือเร็วกว่านั้น5โมงเย็นหรือเกิดช้ากว่านั้นสักทุ่มหนึ่งในการที่เพื่อนๆจะเริ่มเก็บของอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เดินทางออกจากกาญจนบุรีเนี่ยมันก็จะมีทุ่ม2ทุ่มหรือ3ทุ่มขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะมาถึงกี่โมงนะก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเดินทางกลับถึงกรุงเทพเนี่ยใช้เวลา 5-6 ชั่วโมงหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแวะปาร์ตี้สังสรรค์กันกับเพื่อนร่วมทริปมันก็ยิ่งกินเวลาเข้าไปอีกทำให้ในคืนนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะกลับถึงบ้านเนี่ยตี 2ตี 1ทีเนี้ยตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดความต่างขึ้นมาสำหรับรูปแบบที่1และรูปแบบที่2ในตอนเช้าวันต่อไปเนี่ยบางคนก็อาจจะไปทำงานไม่ไหวนะครับอาจจะส่งผลให้ในเช้าวันถัดไปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องลางานอีกวันหนึ่งก็ได้ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะรู้ก่อนที่จะเลือกรูปแบบในการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับว่าจะเลือกรูปแบบที่1หรือรูปแบบที่2ดียังไงก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆได้ไปท่องเที่ยวลำคลองงูในรูปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้นะครับ ทีนี้มาถึงรูปแบบที่ 3 รูปแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวกับทั้ง2รูปแบบแรกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนที่มาเลือกรูปแบบที่3เนี่ยเขาไม่เลือกรูปแบบที่ 1 และรูปแบบที่ 2 แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าการท่องเที่ยวในรูปแบบที่3เนี่ยครับมันเป็นการท่องเที่ยวแบบ one day trip มาเช้าเย็นกลับโดยที่ที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูเนี่ยครับจะมี one day trip ที่จะพาไปเที่ยวที่ถ้ำนกนางแอ่นอย่างเดียว โดยใช้เวลาแค่ครึ่งวันเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นครึ่งวันเช้าประมาณเที่ยงก็จะเสร็จแล้ว ถ้าเป็นช่วงครึ่งวันบ่ายก็จะประมาณ 4-5 โมงเย็นถึง6โมงเย็นเนี่ยก็จะเสร็จแล้ว ดังนั้นเนี่ยรูปแบบที่3เนี่ยจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งเลยที่จะเลือกนะครับแต่ยังไงผมคิดว่าเพื่อนๆก็ควรจะได้รู้ไว้อยู่ดีว่ารูปแบบที่ 3 มันเป็นยังไงเพื่อที่เพื่อนๆเกิดจองรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 ไม่ได้แล้วเนี่ยก็ลองเป็นรูปแบบที่ 3 ก็ได้นะครับ one day trip ก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะครับ เรื่องที่ 3 ค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงู ก็สำหรับเรื่องของค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับก็ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าเข้าอุทยานเรื่องของค่าที่จอดรถอะไรต่างๆสำหรับคนที่ต้องการจะมาพักผ่อนที่อุทยานอย่างเดียวไม่ได้ต้องการที่จะไปเที่ยวที่ถ้ำเสาหินหรือถ้ำนกนางแอ่นนะก็สำหรับคนที่ต้องการจะมาพักผ่อนที่อุทยานอย่างเดียวนะครับก็จะมีค่าเข้าอุทยานเนี่ยผู้ใหญ่40 บาทเด็ก20 บาทค่าที่จอดรถจักรยานฟรีนะครับไม่เก็บถ้าเกิดว่าใครขี่จักรยานมาเที่ยวหรือเป็นแก๊งทัวริงอยากจะปั่นจักรยานมาเที่ยวแล้วก็กางเต็นท์ที่ตัวลำคลองงูเนี่ยก็สามารถจอดจักรยานได้ฟรีนะครับส่วนค่าที่จอดรถจักรยานยนต์ราคาคันละ20 บาททีนี้ใครที่ต้องการจะไปเที่ยวที่ตัวถ้ำเสาหินกับตัวถ้ำนกนางแอ่นต่อเนี่ยครับมันก็จะมีราคาค่าใช้จ่ายในส่วนของรถโฟร์วีลที่จะพาพวกเราเข้าไปเที่ยวที่ถ้ำเสาหินเนี่ยคันละ 2,200 บาท แล้วก็ถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยอีกคันละ 1,100 บาทไอ้เจ้าตัวราคาของรถโฟร์วีลเนี่ยใน1คันเนี่ยก็คือจะสามารถนั่งได้ทั้งหมด10คนนะครับก็คือ 2,200 บาทกับ 1,100 บาทเนี่ยก็เอามาหาร10ได้เลยนะครับก็จะเป็นราคาต่อ1คนก็จะเหลือแค่ค่ารถคนละถ้ำเสาหินคนละ220 บาทถ้ำนกนางแอ่นค่ารถก็แค่คนละ110 บาทเท่านั้นนะครับ ทีนี้ค่าใช้จ่ายต่อมาในการไปเที่ยวที่ถ้ำเสาหินแล้วก็ถ้ำนกนางแอ่นนะครับก็คือในการท่องเที่ยวที่ถ้ำเสาหินและถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยเราจะต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำกลุ่มของเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย3คนนะครับโดยที่จะแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานเนี่ย1คนแล้วก็อีก2คนเนี่ยก็จะเป็นไกด์นำเที่ยวซึ่งก็จะเป็นอาสาสมัครจากน้องๆในพื้นที่เข้ามาหารายได้พิเศษกันนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็จะเป็นน้องๆนักเรียนทั้งนั้นเลยนะก็สำหรับค่าใช้จ่ายตรงนี้สำหรับวันที่ไปถ้ำเสาหินนะครับจะต้องจ่ายค่าเจ้าหน้าที่ค่าไกด์นำเที่ยวเนี่ยคนละ 1,400 บาทส่วนวันที่ไปถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยจะต้องจ่ายอีกคนละ800 บาทก็เท่ากับว่าวันที่จะไปถ้ำเสาหินเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าเจ้าหน้าที่3คนรวมกันแล้วเนี่ย 4,200 บาท ส่วนวันที่เราจะไปถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเจ้าหน้าที่อีก 3 คนรวมแล้วเนี่ย 2,400 บาท ซึ่งก็ราคาทั้งหมดเนี้ยก็จะเป็นราคาต่อ 10 คนนะครับ เพราะว่ากรุ๊ปเราเนี่ยก็จะเป็น 10 คนต่อเจ้าหน้าที่ 3 คน พอมาหารออกมาเป็นราคาต่อคนแล้วเนี่ยในวันที่ไปถ้ำเสาหินเนี่ยค่าเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนละประมาณ 420 บาท ส่วนวันที่ไปถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยก็จะเป็นคนละ 240 บาทเท่านั้นเองครับ ทีนี้ในสิ่งที่เราจะต้องจ่ายอีกในวันที่เราไปเที่ยวที่ถ้ำเสาหินกับถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยก็คือค่าเช่าเสื้อชูชีพนะครับ ทางอุทยานเนี่ยเขาก็จะคิดราคาค่าเช่าเสื้อชูชีพรายวันวันละ 50 บาท ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ไปเที่ยวโปรแกรมรูปแบบที่ 1 กับรูปแบบที่ 2 มันก็จะไปเที่ยว 2 วัน 1 คืน ก็จะต้องจ่ายค่าเสื้อชูชีพเนี่ย100 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวในรูปแบบที่ 3 ถ้ำนกนางแอ่นอย่างเดียว ก็จะจ่ายค่าเช่าเสื้อชูชีพแค่ 50 บาทเท่านั้น ส่วนประกันอุบัติเหตุเนี่ยเราจะจ่ายคนละ 10 บาท ก็คือจะครอบคลุมทั้ง 2 วันเลยนะครับ เรื่องที่ 4 ไปเที่ยวลำคลองงู ใช้กระเป๋าอะไรดี ก็สำหรับเรื่องของกระเป๋าที่เหมาะสมที่จะเอาไปเที่ยวลำคลองงูกันเนี่ยนะครับ จริงๆเท่าที่ผมดูตามคลิปต่างๆ หรือว่าเท่าที่ไปเที่ยวด้วยตัวเองแล้วก็เห็นมานะ ก็มีความรู้สึกว่า พวกเราทุกคนก็ใช้กระเป๋าได้ถูกประเภทกันหมดแล้วนะครับ โดยที่พวกเราทุกคนก็ใช้ประเภทกระเป๋ากันน้ำกระเป๋า Ocean Pack กระเป๋า dry sack หรือว่าเป็นกระเป๋าซิปล็อก ซึ่งมันก็ควรจะถูกต้องอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าทำไมผมก็งงเหมือนกันว่า ทำไมน้ำเข้ากันทุกคนเลยวะ ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมก็จะไม่ไปพาดพิงกระเป๋าแบรนด์ไหนหรือว่ากระเป๋าของใครทั้งนั้นนะครับ เอาเป็นว่าผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็แล้วกันว่า ผมเลือกซื้อกระเป๋าใบไหนแบรนด์ไหนไปใช้ แล้วก็เพราะอะไรเหตุผลอะไรผมถึงได้เลือกซื้อกระเป๋าใบนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็ผลเป็นยังไงบ้างน้ำเข้าหรือไม่เข้ายังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับกระเป๋าที่ผมเลือกไปใช้ที่ลำคลองงูนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Naturehike 25 ลิตรใบนี้นะครับ สีเหลือง เป็นกระเป๋าประเภท Ocean Pack นะครับ วัสดุเนี่ยทำมาจาก PVC ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ได้สปอนเซอร์อะไรจาก Naturehike หรือจากใครทั้งนั้นนะครับ แค่อยากจะมาแชร์ให้ฟังกันว่า ผมใช้อะไรแล้วก็ผลออกมาเป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับ ก็สำหรับเจ้ากระเป๋าใบนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูในคลิปวิดีโอที่ผมไปเที่ยวลำคลองงูเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันลอยไปกับผมในลำธารด้วยนะ ยกขายกตัวขึ้นยกตัวขึ้นยกตัวขึ้น แล้วก็น้ำเนี่ยถามว่ามันเข้ามาไหม เข้ามาถ้าตีซะ 100% เนี่ยมันเข้ามาแค่ประมาณ 5% เป็นแบบหยดน้ำเข้ามาซึมๆเข้ามานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับทีเนี้ยเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าไอ้กระเป๋าประเภทนี้เท่าที่เห็นคนก็ใช้กันเนี่ยทำไมน้ำเข้ากันทุกคนเลยผมก็ได้เอาคำถามเนี้ยไปถามกับพี่ๆคนขายแล้วเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋าประเภทนี้หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การปิดกระเป๋าด้านบนนะครับถ้าเกิดว่าเราปิดกระเป๋าได้ถูกวิธีมัดกระเป๋าได้แน่นตามที่ผู้ผลิตเขาแนะนำมาแล้วเนี่ยโอกาสที่น้ำมันจะเข้ากระเป๋าเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยลงไปมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าถุงกันน้ำ Naturehike ที่ซื้อมาใช้กันว่า มันจะกันน้ำเข้าหรือมันจะกันน้ำออก หมวกแห้งแทบไม่มีน้ำเข้าเลยมีนิดหน่อยนิดเดียวจริงๆ ทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงเลือกใช้กระเป๋าขนาด 25 ลิตร มันไม่ใหญ่ไปหรอใช้กระเป๋าใบเล็กๆกว่านี้ก็ได้มั้งก็คือตอนที่ผมไปเลือกซื้อกระเป๋าเพื่อที่จะไปลำคลองงูอะครับผมก็ดูทั้ง 10 ลิตร 15 ลิตรมาหมดแล้วแหละทีนี้ข้อแตกต่างของกระเป๋าขนาด 10 ลิตร 15 ลิตรที่ผมเห็นนะครับ มันจะมีแค่ตัวกระเป๋าอย่างเดียวเลยแต่ว่าถ้าเป็นกระเป๋าขนาด 25 ลิตรใบนี้ ที่ตัวกระเป๋าตรงประมาณกึ่งกลางกระเป๋าตรงนี้ครับมันจะมีช่องซิปอยู่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมันจะเป็นช่องซิปที่เป็นซิปกันน้ำด้วยครับอยู่บริเวณตรงกลางนี้ สูงขึ้นมาจากก้นกระเป๋าทีนี้ในสิ่งที่ผมคิดเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราซื้อกระเป๋า10 ลิตรหรือ15 ลิตรใช่ไหมครับมันไม่มีช่องซิปตัวนี้ของทุกอย่างเนี่ยมันก็จะไปกองอยู่ที่ก้นกระเป๋า ทีนี้พอเวลาน้ำมันเข้าอะครับน้ำมันก็จะเข้าไปที่ก้นกระเป๋าเพราะฉะนั้นของทุกอย่างที่เราใส่ลงไปที่ก้นกระเป๋ามันก็จะแช่น้ำอยู่ที่ก้นกระเป๋าดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าถ้าผมเลือกกระเป๋าใบนี้ไปใช้เนี่ย ผมเอาโทรศัพท์มือถือใส่ไว้ช่วงนี้มันจะมีช่องซิปอยู่ผมเอาแบตเตอรี่กล้องใส่ไว้ช่วงนี้ผมเอาที่ชาร์จแบตเตอรี่ใส่ไว้ช่วงนี้ แล้วก็รูดซิปปิดให้ดีทีนี้ต่อให้ถ้าเกิดว่าน้ำมันเข้ามาในกระเป๋าอะครับน้ำมันก็จะอยู่ที่ก้นกระเป๋า ไอ้ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของผมที่มันอยู่ตรงเนี้ยโอกาสที่มันจะโดนน้ำที่ก้นกระเป๋าเนี่ยมันก็จะน้อยลงอันเนี้ยคือเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกซื้อกระเป๋า 25 ลิตรใบนี้มาใช้ที่ลำคลองงูครับ แล้วก็สำหรับการแพ็คอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเช่นพวกโทรศัพท์มือถือหรือแบตเตอรี่กล้องลงในกระเป๋ากันน้ำเพื่อที่จะออกไปเที่ยวที่ลำคลองงูกันเนี่ยผมก็มี trick มาแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับก็คืออย่าไปไว้ใจกระเป๋าที่โฆษณาว่ากันน้ำได้ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับก็คือเจ้าถุงซิปล็อกประเภทนี้ครับมันใช้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับใบหนึ่งไม่กี่บาทเอง มีหลายขนาดสั่งมาให้เหมาะกับพวกมือถือของตัวเองครับเอามือถือเนี่ยใส่ลงไปในถุงซิปล็อกแล้วก็ ซิป มันให้ดี พอเราแปะมันเข้าไปแบบนี้แล้วเนี่ย โอกาสที่น้ำมันจะเข้ามาเจอมือถือเราเนี่ยมันก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกครับมันก็จะช่วยทำให้เราสามารถ save อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ save โทรศัพท์มือถือของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ เรื่องที่ 5 ไปเที่ยวลำคลองงูใส่รองเท้าอะไรดี ก็สำหรับเรื่องของรองเท้าที่เหมาะที่จะใส่ไปเที่ยวลำคลองงูนะครับผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าขอให้ใส่รองเท้าประเภทหุ้มส้นเท่านั้นนะครับรองเท้าแตะเนี่ยห้ามใส่ไปเด็ดขาดเลยนะครับแต่ถึงเพื่อนๆจะใส่รองเท้าแตะไปจนถึงตัวอุทยานก็จริงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ปล่อยให้เพื่อนๆใส่รองเท้าแตะออกไปเที่ยวที่ถ้ำเสาหินหรือถ้ำนกนางแอ่นแน่นอนนะครับเขาก็จะให้เพื่อนๆซื้อรองเท้าใหม่ที่หน้างานตรงนั้นเลยนะครับทีนี้ถามว่าแล้วรองเท้าหุ้มข้อล่ะใส่ได้ไหมผมก็อยากจะบอกว่ารองเท้าหุ้มข้อเนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีประโยชน์ไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงเวลาก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงจุดกระโดดน้ำหรือจุดเล่นน้ำเนี่ยมันจะต้องมีทั้งเดินป่าไต่โขดหินทั้งไต่ลงทั้งไต่ขึ้น เหยียบหินลื่นๆเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยช่วงเวลาที่กำลังเดินอยู่ในป่าเนี่ยผมเกือบจะข้อเท้าพลิกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้ใส่รองเท้าหุ้มข้อไปโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไปเดินป่าผมจะใส่รองเท้าหุ้มข้อตลอดเวลานะครับแต่วันนั้นเนี่ยไม่ได้ใส่หุ้มข้อไป
เรากำลังไต่ เลาะหน้าผา ขึ้นไป เฮ้ยโอ้ย พอดีเมื่อกี้เหมือนจะข้อเท้าเกือบพลิก นิดนึง เพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้าหุ้มข้อมานะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปเล่นน้ำกันก็เลยใส่ รองเท้าหุ้มข้อไม่ได้
เพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่า รองเท้าหุ้มข้อเนี่ยถ้าเกิดจะใส่ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเพียงแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยเวลาที่เราใส่รองเท้าหุ้มข้อไปถึงจุดที่เรากระโดดน้ำหรือว่าจุดที่เราจะต้องไปเล่นน้ำแล้วเนี่ยในจุดที่เรากระโดดน้ำพอเราลงน้ำไปแล้วเนี่ยน้ำมันเข้าไปในรองเท้ามันจะทำให้เท้าเราหนักมากครับพอเท้าเราหนักมากเนี่ยมันจะต้องมีการลงน้ำสลับขึ้นมาเดินลงน้ำสลับขึ้นมาเดินทีเนี้ยพอเราลงน้ำไปแล้วน้ำมันเข้าไปในรองเท้าแล้วเนี่ยพอเราสลับขึ้นมาเดินเนี่ยมันทำให้เราจะต้องถอดรองเท้าเพื่อมาเทน้ำออกซึ่งรองเท้าหุ้มข้อเนี่ยเวลาถอดเวลาใส่เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเสียเวลาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่อยากจะบอกให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ ทีนี้พอเป็นรองเท้าหุ้มส้นเนี่ยข้อเสียของมันมันก็อาจจะทำให้ข้อเท้าเราพลิกได้แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจเดินดูทางไปดีๆเนี่ยมันก็จะช่วย save การเดินของเราได้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะครับทีนี้พอเวลาที่เรากระโดดน้ำสลับขึ้นมาเดินกระโดดน้ำสลับขึ้นมาเดินแล้วเนี่ยเวลาที่น้ำมันเข้าไปในรองเท้าเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถถอดเทน้ำออกมาจากรองเท้าได้ง่ายกว่ารองเท้าหุ้มข้อพอสมควรเลยครับ ทีนี้มันก็จะมีรองเท้าอีกประเภทหนึ่งที่ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะเหมาะสมกับการใส่ไปเที่ยวที่ลำคลองงูเหมือนกัน ก็คือรองเท้าประเภท Keen Newport นะครับที่มันจะเป็นรูใหญ่ๆที่เราชอบใส่เดินเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้รองเท้าประเภทนี้ มันค่อนข้างระบายน้ำได้ดีมากเราไม่ต้องถอดมันออกมาเพื่อเคาะน้ำออกเลยแม้แต่ครั้งเดียวเราจะถอดมันเพื่อที่จะระบายน้ำออกก็ต่อเมื่อมีเศษทรายเศษหินหลุดเข้าไปในรองเท้าเท่านั้นนะครับเราถึงจะถอดมันมาเคาะทรายออกถามว่ารองเท้าหุ้มส้นเศษทรายเข้าไปได้ไหมก็มีโอกาสเข้าไปได้เหมือนกันคีนพวกประเภทคีนนิวพอร์ตเนี่ยก็มีโอกาสเข้าไปได้เหมือนกันแต่อาจจะมากกว่านิดหน่อยแต่ว่าในช่วงที่มันไม่มีทรายไม่มีหินเลยเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องถอดรองเท้าออกมาเพื่อเคาะน้ำออกเลยแม้แต่ครั้งเดียวอะครับก็เป็นอีกรองเท้าประเภทหนึ่งที่เหมาะสมที่จะนำไปเที่ยวที่ลำคลองงูเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใส่พวกรองเท้าประเภทคีนิวพอร์ตไปเนี่ยก็อยากให้ใส่ถุงเท้าไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไปในช่วงที่มันมีทรายเศษทรายเศษหินหลุดเข้าไปในรองเท้าเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ถุงเท้าไปเลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตำเท้าเจ็บเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของรองเท้าทั้ง3ประเภทที่ผมแนะนำให้เราใส่ไปเที่ยวที่ลำคลองงูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 เรื่องที่ควรจะรู้ก่อนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงูเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ครอบคลุมไปทั้งหมดทุกเรื่องนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรที่อยากจะเสริมอยากจะบอกว่าไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำคลองงูมันน่าจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่สำคัญเหมือนกันก็สามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยมาบอกเล่าประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวลำคลองงูการเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ไปเที่ยวลำคลองงูกันได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนอนนอกบ้านก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนอนนอกบ้านกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแนะนำอยากจะติหรืออยากจะชมหรืออยากจะพูดคุยกันก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วทริปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ